โอเคนะครับ คลิปนี้นี่คือผมจะข้ามน้อยมากนะทุกคนเพราะรายละเอียดมันเยอะมากนะครับ ก็อยากให้ดูตั้งใจจนจบนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆ คุ้มแบบ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะตั้งใจดูหน่อย แล้วก็ถ้าชอบจริงๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่นี่เป็นที่แรกที่รีวิวโคตรดีนะ ผมบอกเลย โอเค วันนี้ไปดูกันเลยอิ่มๆ ผมบอกเลยอิ่มๆ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกินเป็นไง เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วจ้า โอเคครับ วันนี้เที่ยงคืนนะ วันเสาร์นะ วันหยุด เย้ได้หยุดยาว 3 วันทุกคน เปิดเกมที่เรารักหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เล่นแต่รีวิวกิจกรรมทุกวันนะฮะ ก็คือกล่องโอกาสที่ 2 49 คูปองครับ การันตี 1 skin esteem ใน 40 กล่องนะครับ 4 ก็คือ 2,000 คูปองเหรอ esteem นะ แล้วก็สามารถเลือกนู่นเลือกนี่ฮะ เพื่อแลกกล่องใหม่มาเปิดในกิจกรรมอะไรไม่รู้นะ โอเค กาลิน่าว่า 40 กล่องได้ใช่ไหม ก็จัดไป เดี๋ยวเราก็ขออ่านนิดนึงนะครับ ไอ้กล่องเนี้ย ไอ้กล่องที่เราจะซื้อเนี่ยครับ มันจะได้มีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับ 1 ก็คือ กล่อง esteem 100% นะครับ 2 คือตราอัญเชิญ Ultimate นะครับ แต่ถ้าเราไม่เอา Ultimate เนี่ย มันจะ ให้เลือกอะไรไม่รู้นะ โอ้งงชิเป่ง ยังไงไม่รู้แล้วแหละ ก็รูดไป 40 กล่องทุกคน เจ็บให้กันให้ดูขนาดนี้นะครับ ก็ ฝากสนับสนุนร้านเติมเกม Gor Or For ด้วยนะ วันนี้นะ 1,960 คูปองฮะ วันนี้เราจะมาละลายกันนะ เพราะว่าจะได้รู้กันเลย ทุกคนจะได้รู้กันเลยว่ายังไงนะ ไปก่อนไม่รู้แล้ว ยังไงเดี๋ยวนี้หน้ามืดนะฮะ คนดูเยอะแล้วหน้ามืด ตาอัญเชิญฮีโร่ meta 179 นะครับ อันนี้อ่านดีๆนะ เป็นแบบ เลือกรับนะครับ เพราะฉะนั้นไป179 skin ชุดนี้ได้อยู่ 179 เนี่ย จะวีล่าจะไวโออะไรเงี้ยได้อยู่นะครับ 179 ไม่แย่ครับ ไป แล้วก็กิจกรรมเติมปองนะครับ เหมือนเดิมนะ แนะนำกันอย่างนี้ว่า นี่เติมวันละ 99 นะครับ คุ้มที่สุดละ กด 50 ไป 2 ครั้งที่เว็บเติมเกม .com นะครับ ใครอยากดูวิธีการเติมที่เว็บเติมเกม .com ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ มีสอนไว้อยู่นะ โอเค มา เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนกับ มันมีอะไรให้แลกๆอะไรสักอย่างแล้วนะ โอกาสที่ 2 นะ ก็คือยังไงอ่ะ อ๋อ มันมีโอกาสแบบแลกกล่องมาเปิดได้อีกเงี้ยเหรอ ได้อีก 25 กล่องเหรอ แล้วก็ถ้าเกิดได้สีแดงเนี่ย เปิดใหม่สีส้มได้อีก 5 กล่อง ก็คือเปิดไปเรื่อยๆรัวๆอย่างเงี้ยวะ คือยังไงวะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปเปิดก่อน เราไม่รู้แหละว่าจะยังไงนะครับ โอเค อันนี้ช่างมันก่อนนะครับ อ๋อ แล้วอันนี้คือไอตัว 5 โทเค็นนะครับ มี skin ประมาณนี้อยู่นะ มีอาต้า มี ลินดิสนะครับ มี เยน่านะ แล้วก็มีตัวบอลดัม แล้วก็มีตัว อิลูเมียนะครับ โอเค นี่มีลูกแก้ว 5 ลูกนะ ด้วยนะ ใครที่แบบว่าสนใจนะครับ กล่องมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย กล่องเมื่อกี้40 กล่องอะ โอเค อ่ะ ผมเปิดไป 5 กล่องก่อนนะครับ เพราะว่าไม่รู้คืออะไรนะ ไปเปิดไปดูก่อน จริงๆ ปกติอ่ะจะศึกษานะครับ แต่ว่าอันนี้พอเป็น content creator เราไปลุยกันหน้างานนะครับ ตาอัญเชิญ heroic 5 กล่องยังไงอ่ะ แล้วสมมติได้มา 5 กล่องแล้วไงอ่ะ เฮ้ย โอ้ ดีนะ คือผมได้ skin heroic ในราคา 50 คูปองเลยเหรอ จริงไหมเนี่ย ผมก็ปั๊ม heroic รัวๆดิ โอเค แต่ก่อนจะไปปั๊ม heroic ทุกคน ผมบอกอย่างนี้ก่อน ไอ้ตรงเนี้ยไปแลกให้หมดก่อนนะครับ เออ อันไหนแลกได้ไปแลกก่อนนะจ๊ะ โอเค อ่ะ ผมแลกไปก่อน เนี่ย แล้ว skin Phoenix เนี่ย จริงๆอาจจะรอนิดนึงก็ได้นะ ผมอาจจะเก็บเป็นกล่อง heroic ก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมว่ามันก็ดีดีวะ แล้วพอแลกเพชรสีเขียวมาจะเอาไปทำอะไรต่อทุกคน เดี๋ยวนะ ขอมั่วๆไปก่อนนะ โอเคทุกคนอันนี้คือไอตาอัญเชิญ heroic เนี่ยมันจะให้แลกไอตัวเพชรเขียวนะครับกับ heroic แต่ว่ามันเขียนไว้ว่าไอกล่องที่เราซื้อมาเนี่ยครับ40 กล่องเนี่ยมันจะ skin การันตี esteem 1อันนะ เพราะฉะนั้นผมขอเปิดไป 5 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ40 กล่องนะครับ ดูว่ามันจะได้ skin esteem ไอกล่องการันตี esteem จริงไหมนะไป อันที่2ครับอย่าเอา heroic ล้วนได้ไหมเพื่อนขอมีแวบๆได้ไหม แวบๆได้ปะ เออไปดิโดนไปดิ heroic 5อันครับผมโอ้โหอยากจัดนะโอเคไปต่อครับ heroic 40 กล่องก็ไม่ไหวเด้อ ไปครับ โบ๊ะเข้าไป มีอะไร1อันแล้วมี legend มา1อันครับ heroic อีก ยับยับครับผม heroic ก็คือตอนนี้20 กล่องที่ผ่านไปเนี่ย legend อันเดียวนะครับเดี๋ยวจะท้ายอันเนี่ยจะสรุปให้นะครับว่ามันต้องเล่นยังไงนะเออโอเค ไป กล่องที่20ครับผม legend 1 heroic 4ครับ ไปผมขออนุญาตเปิด10กล่องเลยจะได้ประหยัดเวลาท่านผู้ชมนะครับ โบ๊ะเข้าไปครับ heroic 10 oh my goodness นะครับไปต่อ10 กล่องสุดท้ายนะครับ รับพลัง Let's go นี่โอเคเข้าใจแล้วคืออย่างนี้เปิดไอ้กล่องเนี้ย40 กล่องเนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้วนะ skin esteem 1อันนะครับ โอ้โห ไป อ่ะ แล้วคราวเนี้ย ถ้าสมมติว่าเราไม่เอา skin heroic นะครับเราจะไปเอาตราเขียวเนี่ยกลับมาแลกนะ แลกไอ้ตรงนี้ ถ้าเราไม่เปิด skin heroic นะครับ เราเอาตาเขียว2อันนะมาแลกอันนี้1อันผมมีอยู่ประมาณ36นะก็จะได้ ทั้งหมด16กล่องนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอา skin legend เนี่ย เราก็จะได้อีก5กล่องนะครับ ถ้าเราไม่เอา skin ultimate เราก็ได้อีก25กล่องนะโอ้โห
ว้าว
ยังไงคุ้มวะเนี่ยเดี๋ยวขอนั่งคิดก่อนแล้วเดี๋ยวมาสรุปนะครับ แต่ผมอย่างนี้ ผมรู้สึกว่า skin heroic 50 คูปองเนี่ย ไม่ควรจะปล่อยผ่านอย่างยิ่งนะ ผมขอเลือก heroic ก่อน 1 กล่องนะครับ เปิดจนกว่ามันจะได้เพชรแดงอ่ะ ผมขอเปิด heroic ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหลือเป็นเพชรแดงนะครับ โอเค ไป โอ้โห heroic รัวๆครับ skin ผมปั๊มแบบปั๊มรัวมากนะนี้ ก่อนไปเปิดนะครับทุกคนไปแกะดู heroic ของตัวเองให้ครบก่อนนะว่ายังขาดอะไรนะกดรับไปก่อนเลยครับถ้าเป็นอะไรเป็น heroic นะครับกดรับไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไอ้กล่องตรงนั้นมันจะมาทำให้ตาอัญเชิญเราพังนะครับอันนี้โอเคผมเปิดดูน่าจะค่อนข้างครบหมดแล้วนะสำหรับ ID นี้ไม่มี heroic หลงเหลืออยู่แล้วนะครับโอเคไปผมจัด heroic รัวๆครับจนกว่าจะได้เพชรนะเพราะผมจำไม่ได้หรอกว่าตัวเองได้อะไรบ้างครับโอ้โห skin ที่เท่าไหร่แล้ววะ3แล้วมั้ง ไปครับ skin ที่4ของผมครับ โอ้โห50คูปองอิ่มๆนะทุกคนปั๊ม heroic มาปั๊มตรงนี้นะครับ ไป เอาหมด50เนี่ยเอามาเจอกันได้เลย esteem ไม่เติมไม่สนใจฮะเอาดิโอ้โหตรงนี้กิจกรรมนี้เลยทุกคนโอ้โหโคตรปั๊มไอเอาอีกมา ไปดิรับพลังรัวๆไปดิมาหลอดก็มาดิโอ้โหไม่รู้จะกี่ skin นะครับบ้าบอคอหอยพอกครับผมมาอีก ใครจะไปแลก esteem เรื่องของเขาครับผมมาแลกอันนี้นะอันนี้คือเป็นเคล็ดลับเลยนะโอ้โหคลิปนี้เนี่ยขอ300ไลค์ฮะจริงๆนะโอ้โหตะลิมเอาอีกมาอีก มาได้เท่าไหร่มาอีกมาอีกน้อง โอเค เบรกคราวนี้เบรกแล้วผมก็คือ มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะทุกคน นี่ ถ้าคุณมี heroic ครบแล้ว คุณจะได้คัมภีร์โอเคเพราะฉะนั้น ไปแลกเพชรเขียวรัวๆนะครับ โอเคฮะหลังจากแลกเพชรเขียวมารัวๆนะทุกคน ก็ มาดูกัน ตอนนี้ถ้าเอาเพชรเขียวไปแลกทั้งหมดนะครับผมจะได้กล่องเนี่ย โอ้โหหยาบจัดทุกคน มันให้แลกแค่10ว่ะ โอ้โห แห้งนะอ่ะ โอเค เสร็จแล้วเพชรเขียวผมเนี่ยกลายเป็นขยะแล้ว ว่าอันนี้คือผมอะทิ้งคัมภีร์ไป25คัมภีร์นะครับถ้าทำแบบนี้นะอันนี้คือเจ็บให้ดูขนาดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ทักไปที่เพจ Gor Or For นะครับใครที่ต้องการจะเติมเกมนะแล้วคราวนี้เราต้องมานั่งคิดกันแล้วครับว่าตอนนี้ผมมีอยู่10กล่องใช่ไหมครับแล้วถ้าผมมีตาผมเอา Legend เนี่ย มาเปิดวนอีกทีนึงอีก40กล่องนะแปลว่าผมจะได้ esteem อีก1อันนะครับ จริงนะไม่ได้ล้อเล่น โอ้ my god พอเอาไอ้ตัวนั้นมาแลกใช่ไหมแล้วผมยังเหลือโควต้าซื้ออีกนะครับ โอ้โห esteem 2อันนะอ่ะไป เดี๋ยวขอไปแกะเป็น legend ผมไม่เอานะครับผมว่าเอามาแลก ตรงนี้ดีกว่านะครับ ผมก็มองว่าไอตัว Ultimate อะเอามาแลกแบบนี้วนดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่งทุกคน แม่งงงจัดนะไอกิจกรรมบ้านี้นะ โอเคอ่ะ skin legend เนี่ยผมคิดว่าแลกหินเนี่ยคุ้มนะครับไป ยาวๆยาวๆเลยหิน skin legend ไม่เอาเอาหินนะครับ โอเคอ่ะแล้วเราก็เอาหินไปแลกนะครับนี่อิ่มๆครับอิ่มๆ หลังจากแลกเสร็จครับผมมี30กล่องนะโอเค แล้วผมทำอะไรผมไปรูดอีก10กล่องที่เหลือนะครับให้มันจบๆไปนะครับโอเค กลายเป็นว่าผมมีไอ้กล่องเนี่ยอีก40กล่องนะครับ นะเดี๋ยวให้ดูนะ โอเคกลายเป็นผมมีอีก40กล่องนะครับถ้าผมเปิดรวดเดียว skin esteem ต้องแตกนะครับโอเคไปเลยรับพลัง40ไปเลยด้วยความรวดเร็วของคลิป ไปโอเค happy อ่ะคราวนี้ ไปดูหน้าแรกเหมือนเดิมครับ โอเค ผมเนี่ยต้องกดไอเนี้ยออกมาคือ มันจะเป็นคัมภีร์ขั้นสูงแล้วนะแปลว่าผมได้คัมภีร์ขั้นสูง150อันนะตีเป็นราคาเต็มคือ 700-800 ฮะคือคุ้ม คือกิจนี้คือไม่เล่นไม่ได้รูดไป50กล่องได้ skin heroic บึ้มบึ้ม skin extreme เนี่ย 2-3 ตัว ultimate อีกบึ้มบึ้มนะครับถ้า ultimate เนี่ยผมไปแลกนะผมก็จะกลายเป็นได้25ใช่ไหมทุกคน25บวก legend วนอีก5นะครับ What ได้ esteem อีก1ทุกคนบ้าไปแล้วอะไรวะเนี่ยมันแจกอะไรกันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ ใครไม่ดูคลิปนี้นะผมบอกเลยโคตรพลาดนะครับ ไม่รู้จะยังไงแล้วเนี่ย ปิดร้านเติมคูปองก่อนนะครับมาเคลียร์กิจกรรมไอ้นี่ก่อน เนี่ยทุกคนถ้าผมเอาไอตัว Ultimate ไปแลกนะผมก็จะได้25ถูกไหม แล้วก็เอา Legend เนี่ยไปแลกแค่15นะครับผมก็จะวนได้อีก1รอบนะ โอ้โหอิ่มๆ ไปตามนั้นทุกคน เป็นการลงทุนซ้ำนะครับเขาเรียกว่า reinvest นะครับไปโอ้โหภาษาลงทุนคือแบบ คุ้มไปไหนพี่คุ้มไปไหนอันนี้ก็กดดีๆนะกดแค่3นะครับ1 2 3นะครับ แล้วพอก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะทุกคนกิจกรรมนี้เล่นแบบใจเย็นๆนะครับ ไป เรียกว่าผมปั๊ม esteem นะครับ โอเค นี่เป็นการวนรอบที่3ของผมนะ
Wow.
ใครยังไม่ติดตามช่อง Gor Or For นะ ผมบอกเลยพลาดนะครับ
Wow.
esteem กล่องที่3มา วู้ฮู้ แป๊ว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 โอ้โห ปั่นจัดทุกคน ตายแล้ว คุณพระคุณเจ้า esteem ตัวที่3นะ นี่ผมเสียไปแค่ราคาไอ้กล่องนั้นน่ะ50กล่องนะ เดี๋ยวผมคูณให้ แล้วผมได้ legend อีก9โอ้โห บ้าไปแล้ว สมมุติว่า แต่ผมวนไม่ได้นะ heroic เนี่ย ตอนเนี้ย ผมมีเป็น360คัมภีร์นะ ผมคิดว่าผมจะไปทำที่ ID หลักดีไหมวะ เดี๋ยวขอคิดก่อน โอเค เพราะว่า ถ้าโอ้โห ถ้าปั๊มคัมภีร์ขั้นสูงกับ heroic นี่คือมันๆนะ โอ้โห ตายตายตาย อันนี้ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้ว legend เนี่ย เรายังปั่นอีกได้อีกเท่าไหร่ครับ ขอดูก่อนนะ legend เรายังได้อีก15นะครับ ซึ่งไม่เอาแล้ว ผมเอา skin legend แล้วจบๆนะครับ อันนี้ผมพอแล้ว ไป เราจะเปิด skin legend กันแบบยับยับครับ9ตัวครับ มาหลอดกระโดดกระทืบมาครับผม เหมือนเดิมทุกคน เวลาเราได้แกะ skin legend นะ เราก็ ต้องรู้จัก ID ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ ว่ามันมี legend อยู่ตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับ โอเค ไม่มี นี่ ไอ้นี้ legend นะครับ แกะออกมาใช้นะ เดี๋ยวเปิดได้ยุ้ยซ้ำนะครับ โอเค อ่ะ ผมเปิด skin legend ใน ID ตัวเอง คิดว่าหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมาแกะกล่อง legend แบบรัวๆครับผม ซิวะ อะไรวะเนี่ยกิจกรรมอะไรวะเนี่ย กิจกรรมอะไรวะเนี่ยใครไม่เล่น ใครไม่ดูช่องผมก่อนเล่นผมไม่รู้แล้วนะ โอ้โหฝากแชร์ไปทุกคน ฝากแชร์ไปนะ เออ อันนี้กลับขอร้องเลยนะครับว่า กิจกรรมนี้มันตึงจัดแล้วพี่เขารีวิวดีจัด โอ้โห เปิดจนแบบ legend คือ30เลยเหรอ โอ้โห legend ก็เอา เออ30คูปอง180คูปองราคาเต็ม จะไม่เอาได้ยังไงวะ ผมคิดแล้ว เดี๋ยว ID หลักอ่ะ ก็โดนผมนะครับ ตามนั้นเลย โอ้โห อันนี้คือแกะแบบทุกอย่างแกะละเอียดแล้วนะครับ คุ้ม ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เล่นเลยครับ คราวนี้สมมุติว่าผมเลือกนะ เอาไอ้15กล่องเนี้ยไปปั่นต่อนะ ก็มีโอกาสได้กำไรอีกนะครับ แต่ว่าขี้เกียจแล้วทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ ใครปั่นต่อแล้ว การลงทุนเป็นยังไงนะ มาแชร์กันด้วยนะครับ โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวดูนะ กล่อง esteem นะครับ ถ้าทำแบบผมนะ เปิดทีละ1กล่องนะทุกคน ระวัง esteem ครับ
八百万の神よ、
โอ้โห what
我に導きよ。
แล้วที่ไปสุ่มกันคืออะไรวะเนี่ย มาแจกกิจกรรมนี้ได้ยังไงวะ ไม่รู้นะ ดู รีบทำก่อนเขาแก้บั๊กนะ ไม่รู้ว่าเขางงกิจกรรมอะไรหรือเปล่าครับ
Sit back and watch the fireworks.
GM What คือคลิปนี้จะปล่อยยาวก็ยาวนะครับ ผมไม่สนใจนะ อ่ะ ใคร ว่าง ใครดูจบอะ คุ้มๆ อิ่มๆ นะครับ คลิปนี้ผมจะไม่กอ
Neither goddess nor ghost.
เยอะนะโอเค
Guess, what am I?
โหลิเลียนาไวโอ อารัม อะไรของคุณคะ คิมิโนโตชิโบชิกะ โอ้โห โอ้โห อะไรของเขาวะเนี่ย มึนไปหมดแล้วนะทุกคน esteem 3 ไม่มี ultimate ช่างมัน legend อีกสัก 7 สัก 8 นะ โอ้ เดี๋ยวผมนับตอนตัดต่อ ไม่รู้จะตัดต่อยังไงเลยทุกคน สรุปนะครับ สรุปใครฟังมาถึงตรงนี้นะ ผมสรุปให้อย่างนี้ กิจกรรมนี้นะครับ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่แบบไม่ค่อยมี heroic หรือมีแล้วอ่ะ เผลอๆคุ้มนะ ไปเปิดเอาคัมภีร์ขั้นสูง ปั่นรอบแบบของผมนะ เหมาะกับคนนี้ คนที่ไม่มี esteem น้อยๆนะ มาจัดที่นี่คือจบ ได้จัดคือจบนะ ผมบอกเลย 2,500 คูปองที่เสียไปได้ esteem 3 นะ แล้วได้อะไรไม่รู้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน แบบเต็มไปหมดจริงๆนะ แล้วก็ใครได้กล่อง ultimate เยอะๆ ยิ่งคุ้มยิ่งปั่นมันเลยนะฮะ โอ้โห แล้วก็ เล่นทุกคนเล่นตามที่ผมเล่นนะ ค่อยๆใจเย็นๆ calm down ใจเย็นๆ ดูแบบไม่กรอนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มๆแน่นอนนะครับ วันนี้ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ พรุ่งนี้ดูทรงแล้ว ถ้าคลิปนี้ปล่อยไปแล้ว ห้างแตกแน่นอน ร้าน Gor Or For แตกแน่นอนนะฮะ โอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ 40 skin นะวันเนี้ย